โอ้ เหม็นขนาด
เหม็นเหม็นเหม็น
อีกับหม้อขนาด
นี่กะ มันดูดีหน่อย
แก่นนี้เท่าไหร่ครับ
หกร้อยกว่าบาท
หกร้อยกว่าบาท
ก็กินก็หวาน ทุกกันกล่อง
ตะกี้เรากินไปแล้วนะ ลูก สองลูก